ชมพู่อารยา Friend of Nespresso คนแรกของเมืองไทยพร้อมเปิดนวัตกรรมเครื่องชงกาแฟสุดล้ำ งานนี้ค่ะเอาใจใครหลายคนที่ชื่นชอบการดื่มกาแฟกันค่ะ ล่าสุด Nespresso ค่ะนำโดยคุณปีติฮาไลค่ะ ผู้บริหาร Nespresso จัดงานเปิดตัวเครื่องชงกาแฟรุ่นใหม่ล่าสุด Nespresso Vertuo ค่ะ นอกจากนี้ภายในงานค่ะยังมีเครื่องชงกาแฟมาให้คุณผู้ชมได้สัมผัสกับนวัตกรรมใหม่จาก Nespresso อีกด้วยค่ะ พร้อมกันนี้ไฮไลท์ของงานกับการเปิดตัว Friend of Nespresso คนแรกของเมืองไทย ชมพู่อารยาค่ะ ที่งานนี้ค่ะเจ้าตัวเดินเฉิดฉายผ่านอุโมงค์ Vertuo Walk ค่ะ และยังได้ร่วมพูดคุยถึงนวัตกรรมใหม่จากเครื่องชงกาแฟ Nespresso Vertuo ค่ะ พร้อมทั้งยังได้ร่วมสาธิตการชงกาแฟอีกด้วย เรียกได้ว่างานนี้เสิร์ฟความหอมกรุ่นกันไปทั่วงานกันเลยทีเดียว เจอตัวชมพู่อารยาทั้งทีค่ะ ก็ต้องให้เจ้าตัวพูดถึงนวัตกรรมของ Nespresso Vertuo ในฐานะ Friend of Nespresso กันค่ะ พร้อมทั้งยังขออัปเดตเรื่องลูกๆค่ะ น้องสายฟ้าน้องพายุที่ช่วงนี้ขมักเขม้นในการช่วยดูแลน้องแอบิเกลค่ะ รวมถึงอัปเดตในการเตรียมตัวไปงานแฟชั่นวีคที่ปารีสค่ะในรอบ สาม ปีหลังโควิด งานนี้ค่ะ เจ้าตัวจะจัดชุดเสื้อผ้าหน้าผมหรูหราอลังการแค่ไหน เราไปฟังแม่ชมพูดถึงเรื่องนี้กันเลยจ้า
ดีใจค่ะ เพราะว่าจริงๆ เราเป็น user มานานแล้วจริงๆค่ะแล้วก็อย่างที่พูดบนเวทีก็คือเอ่อใช้มาตั้งแต่เมืองไทยยังไม่มี
ค่ะเออ
shop ตั้งแต่แบบว่าเป็นรุ่นที่แบบต้องหิ้วกันกลับมาจากเมืองนอกค่ะ
ค่ะ
จริงๆก็คืออย่างแรกเลยก็คือเรื่องของคุณภาพของกาแฟนะคะที่มันแบบมันอร่อยทุกแคปซูลนะแล้วก็แล้วก็ความสะดวกนะคะแต่ว่าพอมาเป็นเจ้าเอ่อ Vertuo เครื่องใหม่เนี่ยค่ะก็เก่งกว่าเดิมไปอีกค่ะอย่างที่อย่างที่ขายของไปอะนะก็คือว่าคือเขาสามารถที่จะอ่านไอตัวบาร์โค้ดที่มากับแคปซูลเนี่ยแล้วเขาก็จะคำนวณว่าเอ้ยกาแฟแคปซูลเนี้ยกาแฟชนิดนี้รสนี้ควรจะชงยังไงอะไรเงี้ยใครที่อยากได้กาแฟเอ่อรสชาติแบบประมาณนี้นี่นี่นี่เอ่อแก้วใหญ่เท่านี้ก็ซื้อแคปซูลไซส์แก้วใหญ่อะไรเงี้ยแล้วก็ใส่ลงไป
ค่ะ กดปุ่มเดียว
กดกดปุ่มเดียวใช่เขาก็จะชงออกมาให้เป็นอย่างนั้นเลยง่ายมากค่ะก็คือแค่มีเครื่องมีแคปซูลแบบที่เราชอบอะไรเงี้ยค่ะใส่ลงไปกดปุ่มเดียวยิ่งถ้าชงออกมาใหม่ๆจากเครื่องนี้คือแบบโอ้โห crema เยอะมากกาแฟอยู่ตรงไหน <laughs> แบบว่า crema แบบว่าหนานุ่มมากค่ะเราเป็นคนที่เป็นเรียกว่าเป็นเป็นเป็นแฟนคลับเป็น
ค่ะ
user ของเครื่อง Nespresso อยู่แล้วนะคะตอนนี้เขาก็ออกเป็นเครื่องใหม่มาชื่อว่าเอ่อเครื่อง Nespresso Vertuo นะคะก็อย่างที่บอกคือตัวนี้นี่คืออัจฉริยะกว่าเดิมเลยเพราะว่ามีแค่เพียงปุ่มเดียวนะคะง่ายดายมากแล้วก็เครื่องเขาก็จะคิดให้เลยว่าเอ้ยกาแฟชนิดนี้เนี่ยคือมันจะต้องชงมายังไงต้องบรูใช้เวลานานแค่ไหนน้ำเยอะน้ำน้อยอะไรยังไงแค่ไหนเนี่ยก็ฝากก็เชื่อว่าเหนือกว่าเดิมไปอีกค่ะก็จะต้องถูกใจแน่นอนก็อย่างเงี้ยแหละค่ะเขาก็คิดว่าเขาเลี้ยงแหละ
อืม
ในความคิดเขาอะคือเขาเลี้ยงอยู่แหละก็เวลาตัวเองแบบว่างอแงแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เหมือนอาจจะเคยโดนปลอบแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยจำมาพูดอะไรอย่างเงี้ยก็ตลกว่าเออคิดได้เนาะหายใจเข้าลึกๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เเราเคยไปพูดให้เขาฟังตอนไหนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีตอนที่เขาแบบเหมือนงอแงมากๆแล้วแบบใจเย็นใจเย็นหายใจเข้าลึกๆอะไรอย่างเงี้ยเออก็ช่วยไม่ได้หรอกถ้ากับกับน้องอ่ะช่วยช่วยไม่ได้เพราะว่าน้องก็ไม่ไม่ไม่สนแล้วไงจะแบบว่าเล่นแบบหยอกหยอกน้องอะไรอย่างเงี้ยแบบจะองจะเอ๋อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าถึงขั้นแบบว่า
ป้อนข้าวน้องได้ไหม
ป้อนข้าวน้องหรือว่าแบบคืออุ้มน้องก็ยังแบบไม่ค่อยไม่ค่อยจะไหวคือให้เขาอุ้มได้แต่เราก็ต้องยืนยืนดูอะไรอย่างเงี้ยอืมบินพรุ่งนี้ค่ะอันนี้ไม่ใช่พรมแดงนี่ไปเอ่อ fashion week ค่ะอยากให้ติดตามว่ามีแบรนด์อะไรบ้าง
อันนี้น้องๆไปด้วยไหมคะ
ไม่ได้เอาไปอ่ะไม่ได้เอาไปค่ะก็เอ่อคือตารางมันค่อนข้างจะแน่นมากแล้วก็คือเอาไปเราก็ไม่ได้เห็นหน้าเขาอยู่ดีเพราะว่าเราไปทำงานเนาะแล้วก็เอ่อจริงๆปารีสก็ไม่ใช่เมืองที่แบบมันเป็น จะพูดยังไงจะบอกว่าไม่ได้ไม่เป็นมิตรกับ กับเด็กมากสักเท่าไหร่เออมันไม่ได้ชิลอะไรเงี้ยมันถ้าเทียบกับเมืองอื่นๆอะไรเงี้ยเพราะว่า แล้วก็เป็นช่วง fashion week ด้วยอะไรเงี้ยสภาพ
วุ่นวาย
มันจะวุ่นวายอะไรเงี้ยเขาก็เราจะปล่อยให้เขาไปเที่ยวกับ ป้าเจี๊ยบหรือกับอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ก็ ไปก็กลายเป็นว่าห่วงหนักกว่าเดิมที่ว่าอยู่อยู่ทางนู้นดีกว่า
อันนี้ต้องไปกี่
เป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าจากลูกแล้วแบบว่าสะเทือนขนาดนี้เพราะว่า ก็คือประมาณสามปีแล้วเนาะตั้งแต่ ตั้งแต่โควิดใช่ไหมคะแล้วก็อ่ะช่วงปีที่แล้วเราก็อ่ะมีเดินทางก็คือไปด้วยกันพอที่แบบพอจะเดินทางไปเที่ยวได้ก็มีไปด้วยกันแต่ว่า คือตั้งแต่โควิดมาก็คือไม่เคยไม่เคยห่างเขาเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เขาค่อนข้างจะรู้เรื่องขึ้นมากๆแล้วก็ติดเรามากอย่างเงี้ยก็คราวนี้ก็รู้สึกสะเทือนนิดนึงก็บอกเขาว่าเออเดี๋ยวแม่ไม่อยู่เจ็ดวันนะอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนไม่รู้ว่าเจ็ดวันคือคืออะไรอ่ะเออ